หนูจะเอารถใจออก
ออกไปไหนลูก
อ่ะครับวันนี้เมนูเรา
กินข้าวลูก
ที่เราไปตกปลามานะครับ เมนูเราก็คือปลานิลเผานะครับ เมี่ยงปลานิลเผานะครับอืม
ยายา
อันนี้ก็คือน้ำจิ้มนะครับ นี่คือน้ำจิ้มเรา
เอาเอา
ตำถั่วนะครับ
เห็นไหมหนูถอยดีได้
ถั่วที่เราซื้อมาก็ตำนี้ครับ
หนูก็เดินหน้าไป
นี่ครับ เราช้อนกุ้งด้วยนะครับ ที่บ่อมีกุ้งเต้นด้วยนะครับ อันนี้เป็นยำกุ้งเต้นนะครับ ก้อยกุ้งเต้นนะครับ นี่นะครับ
ลบลูกลบลูก
นี่นะครับ ผักนี่ครับ ผักสดๆเลยนะครับ ที่เราจะห่อวันนี้ครับ มีคะน้ามีผักกาดขาวนะครับ นี่ครับยั่วๆเลยนะครับ นี้น่ากินไหมครับ น่ากินมากเลยนะครับ นี่ครับ ดูครับกำลังเต้นอยู่เลยครับ สดมากนะครับ เราช้อนมาใหม่ๆเลยนะครับ ลุงบอกว่าให้ไปช้อนเอาตอนเช้าๆนะครับ จะได้เยอะกว่านี้ครับ นี่ครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ